สวัสดีจ้าชาวลัคนาราศีมิถุนในเดือนมกราคม คลิปนี้เรามาอ่านดวงประจำเดือนกันนะ ก่อนอ่านดวงขอบคุณทุกๆคนขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ได้อ่านทุกคอมเมนต์เลยชื่นใจ ชื่นใจจริงๆเป็นกำลังใจมากๆขอบคุณมาก ส่วนเรื่องการอ่านดวงเป็นการอ่านในภาพรวมนะ เพราะว่าเห็นแต่ดาวจรเท่านั้นเกิดขึ้นจริงหรือไม่ขึ้นอยู่กับพื้นดวงเดิมของแต่ละคนด้วยนะ สำหรับผู้ที่เกิดราศีมิถุนคือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 15 มิถุนายนจนถึง 14 กรกฎาคม แต่ว่าตามหลักโหราศาสตร์ไทยถ้าคุณทราบเวลาเกิดและวางลัคน์อยู่ที่มิถุนอันนี้จะดูได้ตรงกว่านะ ในเดือนมกราคม ดาวพุธดาวประจำตัวของคุณก็ยังจรอยู่ในภพมรณะ เพราะฉะนั้นมิถุนก็จะช่างวิตกกังวล หรือคุณอาจจะรู้สึกผิดหวังกับอะไรบางอย่างในชีวิต ตัวคุณมาจรอยู่ในภพมรณะมีโอกาสที่จะเจ็บไข้ไม่สบายนะ เพราะฉะนั้นต้องดูแลสุขภาพของตัวเองด้วย แต่ว่าถ้าคุณมีการเดินทางไกล เดินทางบ่อย มีการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายที่อยู่อาศัยย้ายงาน อันนี้ถูกกับมรณะนะ แก้ดวงได้เยอะเลย บางคนไม่ได้ย้ายไปไหนก็จริง แต่ว่าอาจจะอยู่ไม่ค่อยติดบ้าน ชอบไปโน่นมานี่ ชอบท่องเที่ยว ยิ่งคุณมีอาทิตย์เจ้าเรือนสหัชชะเล็งลักษณ์ด้วยดูทรงแล้วมิถุนน่าจะออกจากบ้านนะคือเดินทางบ่อยอยู่ไม่ติดบ้าน ตัวคุณจะใจร้อนนะ อาทิตย์เล็งลักษณ์ใจร้อนหงุดหงิดง่าย ชอบทำอะไรที่เสี่ยงๆต้องระวังนะ เพราะว่าโอกาสที่คุณจะเจ็บป่วยมีอยู่ แล้วศุกร์เจ้าเรือนปุตตะจรร่วมเสา ดาวคู่นี้เขาเป็นดาวคู่ศัตรู คุณทำอะไรที่เสี่ยงนะ ประมาทไม่รอบคอบ มีโอกาสที่คุณจะเดือดร้อนเสียหายภายหลังได้นะโดยเฉพาะเน้นๆเลย2เรื่องคือเรื่องของความรักแล้วก็เรื่องเงิน เพราะฉะนั้นอย่าประมาทเชียว วันที่ 12 มกราดาวพุธดาวตัวคุณเดินถอยหลังกลับมาที่ภพปัตตนิดาวเป็นประ พอดาวเป็นประเนี่ยทำให้คุณไม่ค่อยเป็นตัวของตัวเอง เกรงใจคนอื่น หรือว่าเห็นแก่คนอื่นมากกว่าตัวเองอ่ะ ช่างเสียสละเอาใจเขามาใส่ใจเรา ทีนี้ถ้าคุณเจอคนดีเจอเพื่อนดีก็ดีไปแต่ถ้าไปเจอคนไม่ดีอ่ะคุณจะถูกเอาเปรียบได้ สำหรับคุณที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วก็จะแพ้ทางคู่นะ ตอนนี้โอนอ่อนผ่อนตาม คุณที่ยังไม่มีคนรักนะ คนโสดทั้งหลาย คุณจะถูกเพศตรงข้ามเอาเปรียบได้นะ เพราะฉะนั้นดูแลตัวเองดีๆ แล้วตัวคุณไปจรอยู่ในภพปัตตนิมันมีเรื่องราวให้คุณต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับเพศตรงข้ามได้อยู่แล้วนะ เพราะฉะนั้นดูแล take care ตัวเองด้วย ในเรื่องของการงานพฤหัสเจ้าเรือนการงานตอนนี้จรอยู่ในภพสุภะ การงานยังมีความก้าวหน้านะ ประสบความสำเร็จได้แบบเกินคาดหมาย ยิ่งคุณที่ทำเกี่ยวข้องกับต่างประเทศทางไกล หรือว่าทำเกี่ยวกับอสังหาการเดินทางอันนี้เด่นมาก เจ้านายช่วยเหลือสนับสนุน แต่โดยรวมแล้วผลงานของชาวมิถุนในเรื่องการงานจะออกมาดีนะ เข้าตาผู้ใหญ่เข้าตาเจ้านาย ทำให้ผู้ใหญ่และเจ้านายสนับสนุน ผลักดันให้เจริญรุ่งเรืองดาวอาทิตย์จรอยู่ในภพปัตตนิเรือนพฤหัสเป็นดาวคู่มิตรใหญ่ เพื่อนพี่น้องสนับสนุนสังคมรอบข้างเปิดโอกาสให้อำนวยผลดีให้กับคุณ คุณที่จะทำธุรกิจหรือว่าหาผู้ร่วมทุนร่วมหุ้นนะ มีโอกาสที่คุณจะได้คนดีที่เกื้อกูลสนับสนุนกัน วันที่ 14 มกราดาวอาทิตย์ ดาวเจ้าเรือนสหัชชะจรเข้าภพมรณะ ทั้งสหัชชะทั้งมรณะเป็นดาวที่เป็นภพที่เกี่ยวกับการเดินทางนะ และอาทิตย์นี้ก็หมายถึงการเดินทางอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมิถุนอาจจะต้องมีการเดินทางบ่อยทั้งใกล้ทั้งไกล ทีนี้ถ้าจะเดินทางจริงๆระมัดระวังสักนิดนึง เพราะว่ามันมีโอกาสที่คุณจะมีอุปสรรคมีความยุ่งยากในการเดินทางเกิดขึ้นนะ เพื่อนพี่น้องคนใกล้ตัวอาจจะมาชวนคุณร่วมหุ้นลงทุนอะไรช่วงนี้ต้องรอบคอบมากๆมีโอกาสที่จะขาดทุนหรือว่าเงินจม ดีไม่ดีหาเรื่องเดือดร้อนมาให้อีก ระยะนี้ชาวมิถุนไม่ควรไว้ใจใครง่ายๆ พึ่งใครก็ไม่ค่อยจะได้ด้วย ทำคุณคนก็ไม่ขึ้นอีกต่างหาก เพราะฉะนั้นอย่าไปยุ่งกับใครจะดีที่สุดเลยในเดือนนี้นะ ในเรื่องของการเงิน ศุกร์เจ้าเรือนปุตตะจรร่วมเสาในภพมรณะ อันนี้ปุตตะมรณะเนี่ยเตือนคุณสาวๆที่กำลังจะมีเจ้าตัวน้อยๆนิดนึงนะ ระมัดระวังมากๆหน่อยจะรุกจะเดินค่อยๆนะ ไม่ต้องรีบร้อน ส่วนในเรื่องของการเงิน ด้านดีคือคุณจะได้เงินจากการขายทรัพย์สินนะ ได้เงินที่ไม่คาดว่าจะได้ หรือได้เงินแบบทุกขลาภอะ เงินจากความสูญเสียความสิ้นสุดอะไรแบบเนี้ย ได้เงินตกเบิก เงินคงค้างเก่าๆ ไม่ควรลงทุนอะไรในระยะนี้นะ ค่าใช้จ่ายก็ค่อนข้างเยอะ อาจจะเสียเงินเพราะบุตรหลานบริวารเจ็บไข้ไม่สบาย ลูกน้องทำให้เสียหายเดือดร้อน หรือว่าเสียเงินเกี่ยวกับการซ่อมบ้านซ่อมรถ อังคารเจ้าเรือนลาภะจรเป็นเกษตรในภพอริ จริงๆลาภะเป็นเกษตรเนี่ยดีมากนะ มีโอกาสได้จับเงินก้อนใหญ่ มีโอกาสที่คุณจะประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงิน ในเรื่องของลาภผลรายได้ เรียกว่าทำมาหาได้ แต่พอมาเป็นเกษตรในภพอริเนี่ย กว่าจะได้คุณไม่ได้มาง่ายๆ มันต้องเหนื่อย ต้องต่อสู้ดิ้นรน ต้องแข่งขันอะไรแบบเนี้ย หรือถ้าคุณจะขยายงานก็อาจจะต้องกู้เงินมาใช้ในการลงทุนในการขยายงาน วันที่ 16 มกราดาวอังคารดาวเจ้าเรือนอริของคุณและเจ้าเรือนลาภะจรเข้าภพปัตตนิ มีลาภผลจากเพศตรงข้ามนะมีลาภผลจากการได้หุ้นส่วนได้คู่สัญญาที่ดี ติดต่อเจรจาธุรกิจการค้ามีความสำเร็จดีนะคุณมีโอกาสที่จะได้จับเงินก้อนใหญ่จากการงานนะ วันที่ 19 มกราดาวศุกร์ดาวเจ้าเรือนปุตตะและศุกร์เจ้าเรือนวินาศจรกลับมาที่ภพปัตตนิดาวเป็นมหาจักร วินาศนี่ก็บอกว่าจะได้โชคลาภแบบฟุกๆได้โชคลาภที่ไม่ได้คาดหมายแล้วดาวศุกร์เจ้าเรือน ปุตตะของคุณเนี่ยจรร่วมกับอังคารเจ้าเรือนลาภะเพราะฉะนั้นการเงินการทองของมิถุนในตอนนี้นะค่อนข้างจะดีมากอะหยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทองคุณจะมีเงินเข้ามาจำนวนมากๆเพื่อนมิตรสนับสนุนและตอนนี้ลงทุนอะไรก็พอที่จะ ได้ผลนะเห็นกำไรเรียกว่าจับอะไรเป็นเงิน ในเรื่องของความรักพฤหัสเจ้าเรือนปัตตนิจรอยู่ในภพสุภะแล้วในภพปัตตนิเนี่ยคุณก็มีดาวอีก3ดวงมาจรอยู่และดาวสำคัญเลยคือดาวศุกร์กับดาวอังคารเนี่ยก็เป็นดาวที่เกี่ยวกับเรื่องความรักเลยได้พบรักพบคู่เสน่ห์แรงมากนะพี่ถุนตอนนี้จะมีคนเข้ามามากเพื่อนมิตรเยอะแยะไปหมดคนโสดมีโอกาสได้พบคู่ดีนะคู่จะเป็นคนมีหลักมีฐานช่วยเหลือเป็นที่ปรึกษาให้กันและกันคู่ครองเป็นคนที่มีความรับผิดชอบดีนะโอกาสที่จะเจอกันก็คือในแวดวงการทำงานหรือว่ามีคนแนะนำให้รู้จักผู้ใหญ่แนะนำให้รู้จักแต่ว่าอาจจะต้องดูให้ดีนิดนึง อิทธิพลของศุกร์กับอังคารเนี่ยมันทำให้ต่างฝ่ายต่างอาจจะมีคนคุยอยู่หลายคนนะเพราะฉะนั้นคุณสาวๆดูดีๆ ส่วนคุณที่มีคู่แล้วจะมีคนมาให้ความสนใจเหมือนกันเพราะฉะนั้นในเมื่อคุณตัดสินใจนะลงหลักปักฐานไปแล้วควรจะต้องหนักแน่นในความรักของคุณนะทำอะไรคิดถึงอีกคนนึงด้วย แล้วก็ระวังผิดใจกันเพราะคำพูดคำจานะบางทีมีเรื่องหึงหวงกันแล้วก็อารมณ์เสียใส่กันพูดจาต่อกันแรงๆไม่เกิดผลดีเลยนะใจเย็นๆแล้วค่อยๆคุยกันจะดีกว่านี่คือภาพรวมของชาวมิถุนในเดือนมกราคมขอให้คุณมีความสุขมากๆในเดือนนี้ขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการแชร์แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีจ้า